โบว์ เมลดาแคปชั่นชวนคิด หมายถึงอาเล็กหรอ ตกอยู่ในภวังค์แห่งความรักอีกคนแล้วล่ะค่ะสำหรับนางเอกสาวอย่างโบว์ เมลดา เพราะหลังจากที่ได้ออกมายอมรับว่ากำลังศึกษาดูใจกับพระเอกอย่างอาเล็กธีรเดช ก็ดูเหมือนว่าจะมีความคลั่งรักออกมาให้ได้เห็นอยู่บ่อยยิ่งขึ้นค่ะ เพราะล่าสุดโบว์ เมลดาก็ได้โพสต์ภาพขณะกำลังอ่านหนังสืออยู่ที่อ่างอาบน้ำด้วยท่าทางและสายตาที่สุดเซ็กซี่ไปเลยล่ะค่ะ แต่ก็ทำเอาหลายคนต้องสะดุดกับแคปชั่นสุดหวานที่ดูสวนทางกับท่าโพสต์ ด้วยแคปชั่นที่ว่าจะอ่านหนังสือเล่มนี้ไปเรื่อยๆเลย งานนี้ก็ทำเอาทั้งแฟนๆ และเพื่อนในวงการต่างพากันเข้ามาคอมเมนต์และกดไลค์รัวๆเลยล่ะค่ะ พร้อมทั้งยังเดากันไปด้วยว่าแคปชั่นนั้นต้องการที่จะสื่อถึงหวานใจอย่างอาเล็กหรือเปล่า และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามกันนะคะ